เลี้ยงวัวจะขายให้ใครเนี่ย ที่ผ่านมาก็ถามกันเยอะมากเลยแต่วันนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะขายให้ใครแต่ทำให้ดีตามที่ตลาดต้องการพอเพราะที่ผ่านมาคนเลี้ยงวัวไม่ได้มองเห็นตลาดตลาดก็ต้องการเนื้อวัวเพียงแต่มันปลั๊กอินไม่เจอกันมันเป็นเส้นขนานสองคู่แต่วันนี้สุวพัชร์ฟาร์มเนี่ยเป็นตัวเชื่อมระหว่างผู้เลี้ยงกับผู้ขายโดยสุวพัชร์ฟาร์มทำเองตั้งแต่การเลี้ยงถึงการขายอยู่แล้วภายใต้การบริหารจัดการระบบมาตรฐานที่มีอยู่นะครับแต่ทีนี้เราจะทำยังไงให้คนเลี้ยงเห็นตลาดให้ตลาดเห็นคนเลี้ยงอันนี้เรียนเป็นหน้าที่จึงมีโครงการดอกคูณบีฟที่มาเชื่อมต่อตรงนี้ จุดประสงค์ของดอกคูณบีฟคืออยากจะยกระดับการเลี้ยงโคเนื้อให้มีคุณภาพตั้งแต่ต้นทางมีปลายทางที่เชื่อมต่อกับตลาดที่ชัดเจนนะฮะมีความต้องการของตลาดที่สอดคล้องกับการเลี้ยงของพี่น้องเกษตรกรนะฮะ มีการเชื่อมโยงกันตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ เครือข่ายทั้งเกษตรกรทั้งวิสาหกิจก็ประมาณร้อยกว่าครัวเรือนแต่เป้าหมายเราจะไปให้ถึงพันครัวเรือน ภายใต้ดอกคูณบีฟ ที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนตัวแรกเป็นกลไกสำคัญที่จะทำให้ต้นทางมีคุณภาพ นะครับ เกษตรกรเขามีของดีอยู่ในมืออยู่แล้วนั่นก็คือว่าความตั้งใจเขาที่อยากจะเลี้ยงแต่ที่ผ่านมาคือเลี้ยงแล้ว อาจจะไม่ได้ตรงสายพันธุ์ที่ตลาดต้องการราคาไม่ได้ สูงเวลาที่ขายออกไปทำให้เกษตรกรเนี่ยมองอาชีพการเลี้ยงวัวเนี่ยก็เป็นแค่อาชีพเสริมนะครับถ้าเกษตรกรมาปรับเปลี่ยนวิธีการเลี้ยงไปในทิศทางที่เป็นโคเนื้อคุณภาพนะครับมีรายได้ที่สูงขึ้นนะครับทำให้เราเห็นตลาดที่ชัดเจนขึ้นนะ วันนี้เนี่ยไปทางต้องการตลาดแบบเกรดพรีเมียมเกรดพรีเมียมอาจจะไม่ใช่แบบพรีเมียมแบบ ที่เกษตรกรทำยากแต่เป็นพรีเมียมระดับเกรดที่ตลาดต้องการส่วนมาก มีมาตรฐานตั้งแต่วัวผลิตแม่พันธุ์แม่ลูกแล้วก็มาเข้าสู่การขุนต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะครับจนเข้าแปรสภาพจนถึงการตัดแต่ง คุณภาพภายใต้มาตรฐานเช่นมาตรฐานฟาร์มพวกมาตรฐาน จี เอฟ เอ็ม จี เอ็ม พี อย่างเงี้ยฮะ อย่างเงี้ยฮะมันก็คือมาตรฐานทั้งหมด อาชีพเกษตรกรรมที่ผ่านมาเนี่ยก็พึ่งพากับฟ้าฝนนะครับราคามีขึ้นขึ้นลงลงตามฤดูกาลนั่นคือความเสี่ยงของอาชีพเกษตรกรรม แต่ถ้าเรามาเลี้ยงวัวแล้วเราประกันราคาการรับซื้อขายที่ชัดเจนเพราะการเลี้ยงวัวเนี่ยมันใช้เวลานานแต่พอเราจะขายนี่ราคามันตกลงต่ำลงเนี่ยมันทำให้ คนเลี้ยงเนี่ยเกิดความท้อแท้ใจแต่ถ้าเราสามารถที่ประกันราคาได้จะเลี้ยงนานเลี้ยงสั้นยังไงราคามันก็เท่านี้ มันทำให้คนเลี้ยงมีความมั่นใจมากขึ้นว่าว่า เรามีตลาดนำที่ชัดเจนเขาสามารถขายได้ในราคาที่เขาวางแผนได้ชัดเจนเขาก็สามารถกลับไปที่ไปคิดไปบริหารต้นทุนเขาว่าเขาเลี้ยงเท่านี้จำนวนเดือนเท่านี้เขาจะมีกำไรต่อตัวออกมาเท่านี้ต่อปีเท่านี้ทุกคนวางแผนได้ชีวิตเกษตรกรเนี่ย ก้าวข้ามจากคำว่าเกษตรกรรมไปสู่คำว่าเกษตรอุตสาหกรรมได้การเลี้ยงวัวแบบมีตลาดนำเนี่ยมันจะทำให้เรามีการวางแผนการเลี้ยงวัวแล้วก็มีการสร้างอาชีพสร้างงานแล้วก็สร้างรายได้ที่มั่นคงและยั่งยืนได้นะครับเพราะเราเลี้ยงวัวตามตลาดที่ต้องการนะครับเลี้ยงแล้วมีที่ขายเลี้ยงแล้วมีจุดยืน จากการเลี้ยงวัวตามไร่ทุ่งหรือการเลี้ยงวัวแบบตามมีตามเกิดทุกวันนี้เนี่ยปรับเปลี่ยนมาอยู่ในระบบเลี้ยงวัวให้มีเป้าหมายชัดเจนเลี้ยงวัวให้ถึงเวลาขายก็ขายอย่างเนี้ยผมว่ามันจะเป็นการสร้างเศรษฐกิจฐานรากที่มั่นคงให้กับ พี่น้องเกษตรกรนะครับแล้วก็ทำให้เขามีรายได้ที่มั่นคงต่อเนื่องนะครับแล้วก็วางแผนชีวิตการใช้เงินการใช้หนี้และการบริหารจัดการเงิน ตลอดปีได้